พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนหน้ากากผ้ากราฟีน ยับยั้งแบคทีเรีย
ในสถานการณ์ปัจจุบันเราต้องเผชิญทั้งมลพิษจากฝุ่นควันและอันตรายจากโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ หน้ากากผ้าจึงกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องสวมใส่เป็นเวลานาน จะดีแค่ไหน หากหน้ากากผ้าของเราสามารถยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นอับไม่พึงประสงค์ได้ และยังฆ่าเชื้อโรคที่เกาะติดบนหน้ากากได้ด้วยครับ
บริษัทเฮเดลเทคโนโลยีประเทศไทย จำกัด ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก สวทช และได้ร่วมมือกับบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัด มหาชน วิจัยและพัฒนาหน้ากากผ้าชนิดยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยการนำสารกราฟีน ที่เป็นสารประเภทนาโนคาร์บอนพิเศษ มาเคลือบลงบนผ้าของหน้ากาก เพื่อเพิ่มคุณสมบัติการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย และช่วยกระจายความร้อนได้ดี หน้ากากผ้ากราฟีนจึงเป็นอีกทางเลือกของผู้ใช้ที่ช่วยยับยั้งกลิ่นที่เกิดจากแบคทีเรีย ฝุ่นละอองไม่เกาะสะสม และกราฟีนยังช่วยกระจายความร้อนได้ดี ทำให้สวมใส่สบายขึ้นและนานขึ้น ร่วมสนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยี โดยอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน